ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นออทิสติก หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นเด็กปกตินะคะ ก่อนอื่นแม่โก้ขอแนะนำตัวเองก่อน แม่ชื่อว่าแม่โก้นะคะ มีลูกชายเป็นออทิสติก ซึ่งแม่ตัวแม่เองอ่ะแม่ก็เป็นลูกคนเดียว แล้วก็มิกกี้ก็เป็นลูกคนเดียวของแม่โก้ บอกตรงๆค่ะ แม่ไม่ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กแม้แต่นิดเดียวเลย และเด็กพิเศษด้วยล่ะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ มิกกี้เป็นคนแรกในชีวิตของแม่เลยค่ะ ทีนี้ อืม ทำไมอยู่ดีๆ ช่วงหลังแม่โก้ถึงใส่ข้อมูลลงไปในกลุ่มของเราค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเด็กพิเศษ เด็กออทิสติก หรือว่าวิธีการเลี้ยงดู บอกก่อนเลยว่าแม่โก้ไม่ได้อยากจะเอาลูกตัวเองมาโชว์ว่าลูกตัวเองเก่งขนาดไหน แต่สิ่งที่แม่โก้เอาข้อมูลของน้องมิกกี้มาลงในกลุ่มเราแชร์เรื่องราวดีๆนั้น เพราะว่าแม่โก้อยากจะสร้างกำลังใจให้ทุกท่าน การที่ลูกเราเป็นเด็กออทิสติกอ่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรไม่ใช่หรอคะ เราต้องทำให้เขาอยู่ในสังคมปัจจุบันให้ได้ ก็ อืม เบื้องต้น อ่า แม่โก้ขอเท้าความก่อนเนาะ ก็คือว่าแม่โก้รู้ได้ยังไง รู้ได้ตอนไหนว่าน้องมิกกี้เป็นออทิสติก ก็คือว่า แต่ แต่ก่อนหน้านี้แม่โก้ก็ได้รู้คร่าวๆมาแล้วค่ะว่าพฤติกรรมบางอย่างที่น้องมิกกี้แสดงออกมา ก็ ก็เหมือนเด็กออทิสติกทั่วไป ก็ ก็ ก็เริ่มรู้ระแคะระคาย ไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้ว แล้วก็น้องมิกกี้มีอาการเหมือน เหมือนจับขวดนมไม่ถนัด แล้วก็เหมือนกล้ามเนื้อมือน้องเขาใช้ ใช้งานไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป ซึ่งมันเป็น เป็นถึงเวลาที่น้องมิกกี้เขาจะต้องจับขวดนมได้แล้ว เขาก็ยังจับไม่ได้ แต่มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ อ่า ตอนนั้นน้องมิกกี้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล ก็เจอคุณหมอท่านหนึ่ง ซึ่งคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอเกี่ยวกับพัฒนาการด้วย คุณหมอเขาก็ทักแม่มาว่า คุณแม่ คุณหมอมีอะไรจะบอกคุณแม่นะ คุณแม่อย่าตกใจแล้วก็เสียใจ คุณหมออยากจะบอกแม่ว่า น้องมิกกี้อ่ะเข้าข่ายของเด็กออทิสติก ซึ่งตอนนั้นถ้าถามแม่ แม่ตกใจไหม บอกเลยว่าไม่มาก เพราะว่า คือ คือเรายอม คือด้วย ด้วยความเป็นส่วนตัวของแม่ แม่เป็นคนที่ เป็นคนคิดบวกอะเนาะ แล้วแม่ก็รู้มาว่า เอ้ย อาการลูกเรามันเข้าข่ายอยู่แล้ว อ่ะ หลังจากนั้นปุ๊บ แม่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่พาน้องมิกกี้เข้าไปรับการรักษา หรือตรวจที่โรงพยาบาล เพราะคิดว่า เฮ้ย ลูกตัวเองพูดได้อะ ท่องศัพท์ได้ รู้หมดเลย ถามอะไรรู้หมดเลย ซึ่งเด็กปกติแทบจะสู้มิกกี้ไม่ได้เลย แต่ ตอนนั้นเราพลาด พลาดตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ลูกเราพูด แอปเปิล สตรอเบอรี่ ตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่ภาษาคน อย่างไรที่ไม่ได้เรียกว่าภาษาคน ก็คือว่าภาษาคนน่ะ พูดง่ายๆเลย มันต้องสื่อสารกันได้ สื่อสารกับมนุษย์ได้ โต้ตอบได้ แต่สิ่งที่น้องเขาแสดงออก มันไม่ใช่ค่ะ ทีนี้ อ่า พอน้องมิกกี้สามขวบ แม่ก็พาน้องมิกกี้เนี่ยเข้าไป อ่า สมัครเรียนโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งแม่ให้เข้าตามเกณฑ์เลยค่ะ คือน้องมิกกี้สามขวบ แล้วด้วยความที่น้องมิกกี้อายุน้อย คือน้องเขาเกิด อ่า ปลาย ปลายสุดของรุ่นนะเนาะ ทีนี้ด้วยความที่ อ่า น้องมิกกี้อ่ะ อืม เขาเรียกว่ามี มีพรสวรรค์ในเรื่องของความจำ ทำให้การสอบเข้าคัดเลือกอะ คะแนนน้องมิกกี้ก็ถึง พอคะแนนถึงเนี่ย น้องก็เข้าเรียนปกติ เชื่อไหมคะ ไปเรียนได้แค่ครึ่งวัน คุณครูไลน์มาบอกคุณแม่เลยค่ะ คุณแม่ น้องไม่นิ่งเลยค่ะ รู้ไหมคะว่ามิกกี้อยู่ที่ไหน มิกกี้จะอยู่ตามหน้าต่าง ตามโต๊ะ ตามเก้าอี้ คือไม่นั่งบนเก้าอี้อะค่ะ คือ คือจะนั่ง อ่า บนโต๊ะหรือตามขอบหน้าต่าง พอตั้งแต่วันนั้นแม่ก็ อ่า อ๋อ ด้วยความบังเอิญค่ะ แม่ก็ อ่า ไปเจอกับ เพื่อน คือ คือเป็น เป็นเรื่องบังเอิญที่เราได้คุยกัน แล้วก็แชร์กันกับเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยลูกก็เป็นสมาธิสั้นนะ แต่ว่าได้ไปเรียนคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา อ่า แม่อยู่จังหวัดชลบุรีนะ ไปเรียนที่โรงพยาบาลศรีราชา พญาไทศรีราชา ทีนี้ค่ะ อ่า ตั้งแต่วันนั้นแม่ก็เลย อ่ะ โอเค ขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อนมา แล้วก็ตัดสินใจโทรไปที่โรงพยาบาล แล้วก็นัด มีการนัดคุณหมอเรียบร้อย พอไปถึงมีการตรวจพัฒนาการน้องมิกกี้ โดย อ่า นักกิจกรรมบำบัดเนาะ ว่า อ่า ลูกเราอะ สเต็ปตามเกณฑ์ของเด็กปกติทั่วไปไหม ก็หลังจากนั้นไม่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มีการพบคุณหมอ คุณหมอประจำตัวของน้องมิกกี้นะคะ ชื่อคุณหมอ อ่า สุนีเชื้อสุวรรณชัยนะคะ คุณหมอเนี่ยก็ประเมินน้องมิกกี้เลยว่าน้องมิกกี้เป็นออทิสติก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถเรียนร่วมได้ ทีนี้ปุ๊บ อืม แม่ก็แค่พบหมอนะ ใบรับรองแพทย์อะไรแม่ก็ยังไม่ออก ทีนี้ปุ๊บน้องเขาก็ อ่า อ๋อแม่ก็ซื้อคอร์สค่ะ ซื้อคอร์สให้น้องมิกกี้ เป็นคอร์ส อ่า กระตุ้นพัฒนาการ คอร์สกิจกรรมบำบัด แล้วก็ซื้อคอร์สกายภาพ กายภาพนี่ทำไมต้องซื้อ เพราะว่าน้องมิกกี้เขาจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อ ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มันเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเรียนและการเขียนของน้อง ถ้าถามว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย อืม ประมาณเท่าไหร่ ก็แม่ขอเปิดเผยเลยเนาะ วันแรกที่แม่พบคุณหมอเนี่ย ก็ประมาณหลักสอง สองพันกว่าบาท ส่วนค่าคอร์สเนี่ย ก็ถ้าเฉลี่ยเป็นชั่วโมงแล้วก็จะจะตกชั่วโมงละประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท ถามว่าการซื้อคอร์สเนี่ย แม่ แม่ว่ามัน มันแพงนะสำหรับราคานี้ แต่ว่าเราจะให้เงินเราอะ มัน มันสูญเปล่าไปทำไมอะเนาะ หลักการของแม่ที่แม่พามิกกี้เข้าไปบำบัดที่โรงพยาบาลเนี่ย คือเนื่องจากว่ามิกกี้ต้องเรียนหนังสือด้วย และแม่ก็ทำงาน แม่ทำงานหกวันนะคะ หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว แม่ก็ใช้วิธีการที่ว่า เอ่อ มิกกี้ลง ลงคอร์สเรียนให้มิกกี้เนี่ยแค่สัปดาห์ละหนึ่งวันเท่านั้น ทีนี้ทำไมแม่ถึงมีเทคนิคมาพัฒนาน้องมิกกี้ได้มากมายขนาดนี้ ทั้งๆที่แม่ก็เรียนคอร์สเท่าๆกับคนอื่นที่เขาเรียน แถมคุณพ่อคุณแม่คนอื่นได้เรียนมากกว่ามิกกี้อีกนะคะ เด็กบางคนเนี่ยเรียนจันทร์ถึงศุกร์ด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าน้องเขาสถานที่พักอยู่ใกล้โรงพยาบาล ทีนี้แม่ก็อยากจะรู้ว่าเอาเวลาลูกเราเรียนเนี่ยเขาทำยังไง ก็ให้เรียนเดี่ยวเลยค่ะ วัน by วัน ทีนี้ระหว่างที่ลูกเราเรียนหนึ่งชั่วโมงในแต่ละคอร์สเนี่ย อืม คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นเนี่ยก็ใช้วิธี อ่า ฆ่าเวลาเนาะ โดยการเดินไปช้อปปิ้งที่โรบินสัน เพราะว่าโรบินสันจะติดโรงพยาบาล แต่สำหรับแม่มิกกี้แล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าจริงๆนะ อืม แม่ก็ระหว่างที่แม่นั่งรอมิกกี้อ่ะ แม่ก็เห็นเด็กแต่ละคนที่ฝึกออกมาจากห้อง ก็มาฟังคำ feedback อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็จะมานั่งรอฟังคำ feedback จากคุณครูที่สอนน้องเนาะ ทีนี้พอคุณครูเขาออกมา feedback แม่ก็ฟัง อ๋อ ซึ่ง ซึ่งน้องเขา อ่า เป็นอาการที่ ที่ไม่เหมือนกับมิกกี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่รับฟังน่ะ คือ คือแม่ แม่ไม่เคยเจอเคสนี้กับลูกตัวเอง แต่ว่ามันเป็นการเก็บข้อมูล เพราะแม่คิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมิกกี้มีอาการแบบนั้นเนี่ย แม่จะมีทางออกเบื้องต้นได้อย่างไร ระหว่างใช้เวลาหกวันกับวันที่เจ็ดที่จะต้องมารอ มารอเจอการฝึก แล้วก็มารอการเรียนกับคุณครูที่นี่ แม่ก็ฟัง และทุกครั้งที่แม่ไปพาลูกไปเรียนนะ แม่จะมีสมุดบันทึกอยู่เล่มหนึ่ง เอาไว้ เอาไว้ลักจำอะ พูดง่ายๆเนาะ เอาไว้แบบจดรายละเอียดว่า เฮ้ย แต่ละเคสเขาออกมาเป็นไง แต่ละเคสเขาออกมาเป็นไง แม่ก็จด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 บันทึกไว้ แล้วก็หลัง อ่า นอกจากเรื่อง เรื่องนี้เรื่องนึงนะคะ แม่ก็เห็นผู้ปกครองบางท่านเขาก็นั่ง นั่ง คือนั่งรอลูก บางคนก็จับโทรศัพท์เล่น แม่ก็ใช้การกระแซะกระแซะเข้าไปค่ะ แล้วก็ถาม บอกว่าคุณแม่น้องเป็นยังไงมา เป็นอะไรยังไง เรียนที่ไหน เรียนได้ไหม หลังจากนั้นแม่ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ อ่า รับประสบการณ์จากในแต่ละเคสว่าเวลาลูกเขาประสบปัญหาเนี่ย เขามีการแก้ไข ในแต่ละเซตของลูกยังไง แม่ก็เห็นไหมคะ แม่เสีย ค่าเรียนไปเท่ากับคนอื่น แต่สิ่งที่แม่ได้ มันมากกว่าค่ะ ก็ สำหรับเบื้องต้น แม่ก็ แนะนำตัวเองเบื้องต้นแค่นี้เนาะ แล้วถ้าแม่มีเวลาแม่จะมีโอกาสมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านฟังอีกนะคะ สู้ๆค่ะ